I just wanna.
อยู่กับใครครับ จี้คนเดิมเพิ่มเติมแล้วจะบอก
เพิ่มเติมคือสวยมาก
อุ้ยเก็บอีกแล้วเก็บทุกเม็ด
เก็บทุกเม็ดค่ะ
แก้รหัส
อ่าทีนี้เรา
อ๋อ เรามีเด็กๆมาเพิ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องตัวเล็กตัวละครชื่อว่าขอนแล้วก็ย่อเปล่านี่หืมสายโหดเลยคนนี้ขอบอกแนะนำใครจะไปเล่นถ้ำเนี่ยเล่นกับคนนี้นะโหดจริงนี่ผมไปเกาะจนได้หมวกมาแล้วเนี่ย
โหดจริงเก่งจริง เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเขามาอวดค่ะว่าสอยหมวกไปสองใบ
นี่เป็นไงล่ะ
ที่แพนค่ะ
เขาเก็บเก็บหม้อทำไมไม่เก็บหม้อดิหรือว่าเขาจะเอากู๊ดเอ็นวะเออ
อวดให้เราช้ำใจเล่น ไม่รู้เราไม่ได้ถามเขาเหรอ
เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งเลยไม่ถามแน่นอนเราวิ่งเปรี้ยว
อ่ะวิ่งไปไหนแล้วน่ะ
เราไปหาห้องแล้ว
อ่ะสิค่ะ
ทำไมค้างๆอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเพื่อเล่นหลายคน
ไม่เอาเราไม่ค้างสะดุดเจอแล้วเราเจอห้องแล้วมันก็มีผลเหรอไม่รู้นะผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลหรือเปล่าว่าเล่นหลายคนแล้วมันจะแหลกเพราะผมก็น่าจะเกิดจากการไม่รีด้วยแหละก็เลยทำให้ค้างๆโอเคในการเล่น
ค้างเนี่ย
Bad End นะครับผมง่ายดายมากคือถือดาบกันคนละอันเลยครับผมวิ่งเปรี้ยวไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้นแต่มีน้องเก็บก็โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจจะได้กู๊ดเอ็นก็เป็นได้หาห้องนะครับผมหาห้องเอ้ยไม่ใช่หาของดีเนาะ
เอ๊ะเหมือนเราจะหลง
เราต้องหา
หา
หิน
หาหินเพื่อไปเอารหัสที่มาคัส
เก้าอันแปดอัน ใช่
แล้วก็
ฟันฮะ
ไปแก้ที่ประตูเลยค่ะ
ใช่ประ
คือเราเราไม่ต้องตามเก็บวิญญาณ
ประตูอยู่กับผมเอ้าไปจี้ครับขอไปรหัสหน่อยได้ไหมวิ่งไปวิ่งไปห้องมาคัสทีเดี๋ยวผมจะไปอยู่ห้องรหัส
โอเค เดี๋ยวไปดูมาคัสให้
ขอบคุณครับรอรหัสแป๊บนี่บอกน้องรอรหัสแป๊บพี่จี้กำลังวิ่งไปกำลังซอยขา
เฮ้ย เมื่อกี้เรามาทางไหนอะ
เออ
ทางซ้ายใช่ไหมเรามาทางซ้ายเรา
แต่เรายังไม่รู้ไอ้นี่เลยนะตำแหน่งดาวแหละว่าไอ้เนี่ยไอ้ลูกนิมิตอะไม่ไม่รีบ <laughs> ขอนบอกไม่เอาวิญญาณเหรอรีบส้มหนึ่งส้มหนึ่ง ได้ได้ทันไหม น้องบอกของไม่ดี เพราะเราไม่ไม่ได้มาวิ่งเก็บนะครับผม
เอายังได้ไม่ครบเลยค่ะ
ได้ไม่ครบเหรออ่ะนี่นี่เก้าแล้วเก้าแล้ว
กระเบื้องอีกอันนึงค่ะ
ลองส่งดู เออ ไม่ได้นี่นะเพราะมันเป็นสองดาว ลืมไปเลย สองดาวนี่ต้องใช้สิบศิลาสิบกว่าอันอะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่สิบบวกแน่นอน มานะ ส้มหนึ่ง เหลืองสี่ เหลืองสี่ โอ้โห ติดตรีติด นี่เราอยู่ห้องไหนกันนี่
ขอเวลาหาศิลาแป๊บค้นหากระเบื้องแป๊บ
โอเค
คือ
เรายังไม่ครบ
มาคัสไม่ยอมบอกค่ะ เรามีแค่เก้าอัน เราต้องเอากระเบื้องไปเส้นมาคัด
ลืมไปเลยเล่นสองดาวเขินเลยเดินไปหามาคัส
อ่า
อ่าอัปเดตแป๊บ สอหนึ่งเหลือง
สิบเอ็ด
สี่
ได้แล้ว
ฟ้าสองใช่ไหม
น่าจะได้แล้วล่ะ
ฟ้าสองโอเค ได้ไหม ได้ไหมครับคุณชี่
รหัสคือสี่สามหนึ่งสองค่ะ
โอเค สี่สามหนึ่งสอง เด็กงงทำไมพร้อมกัน เองกำลังอยู่กับข้าเลยไม่ใช่เหรอ ขอดบอกทำไมรู้ดีจังอะ เขาเขาไม่รู้เขาไม่รู้เราเราซุ่ม อะไรวะ เดี๋ยวแก้แป๊บ ขอใช้สมาธิ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ฟันเจอห้องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เหลืองสี่ สี่สามอะไรสาม หนึ่งคือส้มหนึ่งคือส้มถูกแล้ว สองคือฟ้า โอเค จัดไป หืมก็โบกมือกันเลยทีเดียว เย่และในที่สุด ประตูแห่งดวงดาวก็ถูกเปิดออกเผยให้เห็นเส้นทางลึกลับที่จะกลับพาไปสู่ส่วนลึกของซากวิหาร เหล่าผู้กล้าพร้อมใจกันเดินผ่านประตูเข้าไปในด้านในเพื่อเข้าสู่อะไรก็ไม่ทัน อือหือ
เราจะเจอเราจะเจอ monster ตัวแบบนี้นะคะ
ตัวแบบนี้คือเมื่อกี้คือไม่เหมือนกันใช่ไหม
ตามรูปค่ะ ตามรูปมันไม่มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนกับ Good Ending ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
Good Ending เราจะเจอมาคัด
อืม
แต่ว่า Bad Ending เราจะเจอ
อ๋อไม่โดนผีดึงแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอา เนี่ยแหละเราสองคนลุมตัวนี้ อื้อหือเป็นการเก็บที่สวยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วไงใครจะลัดช็อต นี่ไง
เย่ผ่านแล้วค่ะ
หืม เมื่อผีนักบวชโดนกำจัดดวงวิญญาณที่หลงเหลือเขา ก็ยังไม่ได้ไปสู่สุคติอย่างที่คิดดูเหมือนว่าเรื่องราวครั้งนี้ยังมีเบื้องลึกอีกแน่นอนแต่ว่ามันคืออะไรกันล่ะติดตามชม part หน้านะครับผมจะนำเหล่าผู้กล้า
กลับบ้าน
กลับสู่ยุคถูกเปิดออกกับ ไม่มีอะไรหายใจเลยอะ <laughs> ไม่เว้นวรรคเลย
สู่ยุคปัจจุบันอะง่ายๆกลับสู่ยุคปัจจุบัน
และแล้วก็กลับมาภารกิจเหล่าผู้กล้าก็เดินทางกลับสู่ยุคปัจจุบันอย่างปลอดภัย ป่ะ ต้องให้ จี เอ็ม แก้ cutscene ด้วยนะครับผม บอก บอกอยากให้มี skip cutscene มากๆเลย
อ่าปัจจุบัน เราจะเราจองแร่นะคะ
ขอสามครับ ขอไข่ดาวเลย นี่ไง
แร่ทองแดงค่ะ
แลกกันรัวๆครับผม
ทองแดงค่ะ แหมแร่ทองก็ยังดี
นี่มันเทศกาลแล่เล่ล่าทุยล่าแร่วะเนี่ย
เทศกาลล่าแร่
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ สำหรับแขกรับเชิญจี้ ที่มาร่วมกันอีกคลิปหนึ่ง
สนุกมากเลยวันนี้
สนุกเหรอเนี่ยนี่สนุกแล้วใช่ไหม
สนุกมากๆเลย
มาโบกมือหน่อยลาท่านผู้ชมหน่อยบอกบอกบอกขอลาท่านผู้ชมหน่อย ลา
อ่า
ขอบคุณครับคอนบอกนี่ โดนถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอบคุณครับไปแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ